ดูยอดอ่อนๆเต็มต้นเลยเจ้า อุ้ย ต้นเดียวนี้ได้แก๋งหม้อเลยนะเจ้าเนี่ย ตรงนี้ก่อน สวัสดีตอนเช้าเจ้า คลิปนี้อยู่กับแพรฮักบ้านนาเจ้า เจอกับบรรยากาศกลางป่าอีกเช่นเคยเจ้า ฤดูผักหวานป่านะเจ้าเนาะ วันนี้ก็มาหาผักหวานป่า ไป ลุ้นตวยกั๋นกับแพงเจ้าว่า วันนี้เฮามานักมาน้อยจาใดนะเจ้า วันนี้ก็ถือว่ามาป่าเจ๊าน้อยนะเจ้าเนอะ ไป มีก่อเนาะเจ้า ไป แพงก็จะเปลี่ยนหมายไปเรื่อยๆนะเจ้าเนาะ ซ้ำไปเรื่อยๆ บางทีหาตี้เก่าอาจจะเข้าลึกเข้าหยังพ่อง เขาทางนี้นี่ ปี๋นี้ยังบ่ได้มาเตื้อนะเจ้าเนี่ย มีหรือเปล่าต๋าน่ะ ข้างหน้า ข้างหน้านี่ก็ต้นผักหวานนะเจ้า แต่ว่ามันต้นใหญ่ นี่ก็ ต้นนี้ต้นใหญ่เจ้า เป๋นยอดแบบน้อยๆนะเจ้าเนาะ อ่อนๆ โอ้ แบบนี้แก๋งลำ อ่อนมากเลยอะ ว่ะ อ่อนมากเลย ต้องคัดเอาเจ้า คัดตี้มันยาวๆหน่อย มันก่ำลังเริ่มนะเนี่ย ต้นนี้น่ะ เนี่ย ก่ำลังเริ่มเลยอะ เดี๋ยวแพงจะขึ้นไปเก็บข้างบนนะเจ้า นี่ ตรงนี้ค่ะ ขึ้นได้ง่ายอยู่ มันมีตี้ขึ้นตรงนี้เจ้า ฮู้ นี่ ข้างบนนี่เจ้า ดูยอดเต๊อะ ฮู้ โอ้ ยอด ยอดแบบนี้นะเจ้า ถ้าแบบเหมาะสำหรับการแกงมากเลยนะ แกงเหมาะเลยแบบนี้นะ ก่ำลังอ่อนเลยอะเนาะ เนาะ เหลืองอ่อน นี่ ต้นแรกเฮาเจ้า นี่ ยอดอ่อนๆ เลยอะ ต้นนี้เขียวเต็มต้นเลยเจ้า นี่ ยอดกำใหญ่ๆ เลยเจ้า นี่ โอ้ ยอดนะเจ้า โอ้โห เนี่ย โอ้ย นี่ต้นใหญ่เจ้า มาดูกั๋นเน่อ โอ้ มี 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 โอ้ ยอดเต็มต้นเลยเจ้า เนี่ย โอ้ ดู ยอดอ่อนๆ เต็มต้นเลยเจ้า มา เก็บกั๋นเน่อ โอ้ย ต้นนี้ นี่แหละ เนาะ นี่ สำหรับต้นนี้ อุ้ย ต้นเดียวนี้ได้แก๋งหม้อเลยนะเจ้าเนี่ย เหลืองอ่อนมากเลยแบบเนี้ย แก๋งลำ หากั๋นต่อนะเจ้า โซนนี้แพงหาเป๋นผักหวานต้นเตี้ยๆ บ่มีนะเจ้า ต้นผักหวานพุ่ม ส่วนมากเจอจะเป๋นต้นสูงๆ นะเจ้า ก๋านถ่ายคลิปก็บ่ค่อยสะดวกเต้าใดนะเจ้า นี่ โอ้ย แพงเจอนี่ ข้างหน้านี่ โอ้ย งาม ต้นใหญ่แล้ว แต่ยอดนะแม่ปี้น้องเอ้ย โอ้ย ได้นะ อื้อหือ ยอดอะ ยอดฝอย ยอดน้อย ยอดอ่อน นี่ ยอดของต้นนี้เจ้า อ่อนๆ เลย หากั๋นอีกสักต่อนะเจ้า ป่านี้เฮาก็จะหาไปเรื่อยๆ นะเจ้าเนาะ บ่าวไทบ้านก็หาใก้ๆ กั๋นนะเจ้า อยู่โซนฝั่งนั้นนะเจ้า ไป ต๋อนเช้านี้อากาศยังถือว่าเย็นสบายเจ้า บ่ฮ้อนแต๊เนาะ แต่ว่าช่วงสายๆ นี่ รู้สึกว่าถ้าจะฮ้อนนะ เพราะต๋อนนี้ก็เริ่มเอามาหน้อยนึ่งละ ต้นนี้ก่ำลังเริ่มเจ้า โอ้ ใหญ่สักหน้อยหมอๆ น่ะ มาดูต้นนี้ ป๊าด น้อง ดูดอกผักหวาน เต็มต้นเลยเจ้า มียอดตวยนะเจ้า อุ้ย ดอก ตรงนี้ก่อน อันนี้เป๋นยอดเหลืองนะเจ้า เก็บเอาบางส่วนเนาะ เนี่ย ของกิ๋นลำหากิ๋นยากเจ้า ปี๋นึ่งครั้งนึ่งนะเจ้า ดอกผักหวานออกแค่ปี๋ละครั้งนะเจ้า ส่วนยอดนี่ถ้าเกิดเฮาปลูกเนี่ย เฮาฮดน้ำมันก็จะออกอยู่นะ แต่ดอกนี่แค่ปี๋นึ่งออกแค่ครั้งเดียวนะเจ้า เนี่ย มียอดด้วยนะเจ้า ตัวนี้จะเน้นดอกก่อนเด้อ เพราะยังจะแยกถุงนะเจ้า นี่เป๋นผักหวานตั๋วปู้นะเจ้าเนี่ย ออกต๋ามกิ่งต๋ามง่าแบบนี้จะบ่ค่อยมีอัน จะบ่ติดลูกนะเจ้า แผงนี่มีดวงกับดอกผักหวานแต๊ๆ อุ๊ย ใก้แก่แล้วนะเจ้าเนี่ย พอเก็บไปเริ่มร่วงเจ้า เอานึ่งกับน้ำพริกเนาะเจ้า แบบนี้นะ ดอกมันเก็บแค่นี้นะเจ้า นี่บ่เก็บร่อนต้นนะเจ้า อ่ะ แล้วเจ้า ไป ตอนนี้ก็ มันก็เก็บได้อย่างต้นละน้อยต้นละนิดนะเจ้าเนาะ ถ้าเป็นส่วนของยอดนะเจ้าเนาะ โชคดีต้นนี้เฮาได้เป็นดอกตวยนะเจ้า ไป ตอนนี้แพงก็จะหาเป็นลงเขานะเจ้า โอ้ ผักหวานพุ่มแพงหาบ่เจอเจ้า น้องป่านี่ ยังบ่ทันได้ออกดีเจ้า ไป ตอนนี้หั้นยอด นี่ ต้นนี้เจ้า โอ้ย ต้นแบบปุ๊ๆ คือบ่มีเนาะวันนี้เนาะ ต้นต่ำๆ เนาะ เนี่ย ทางออกแล้วเจ้านะ มาดูผลงานการหาของเฮาวันนี้เจ้า นี่ อันนี้ของแพงนะเจ้าเนาะ นี่ยอดเหลือง
อ่อนอยู่
อ่อนมากเลยเจ้า นี่ นี่ก็ของบ่าวไทบ้านเจ้า นี่ของแพงได้ แพงได้ดอกมาตวยนะเจ้าเนาะ เก็บเป็นส่วนของดอกมาตวยนี่ ดอกอ่อนๆ เลย นี่ก็ถือว่าได้อยู่นะเจ้า นี่ สำหรับป่านี่นะเจ้า นี่ก็ถือว่ายอดยังบ่ทันได้แตกดีนะเจ้าเนาะ เป็นผักหวานต้นเตี้ยต้นพุ่มก็คือกำลังเริ่มแตกตานะ กำลังเริ่มออกนะเจ้า นะ อันนี้ส่วนมากที่ได้ก็จะเป็นผักหวานต้นสูงต้นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเจ้าเนาะ ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ถ่ายนะเจ้า แล้วก็เป็นดอกเนาะ นะ เอาละเจ้าเนาะ ได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้า แพงก็ขอฝากคลิปเพียงเต้าอี้เจ้า ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า วันพรุ่งนี้พาหาอยู่หากินทางใดก็ฝากช่วยติดตามรับชมคลิปต่อไปตวยนะเจ้า คลิปนี้แพงก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
มาบ้านเนาะ
อ่ะ กลับบ้าน กลับบ้านละ พอได้แกงหม้อใหญ่ๆ นะครับ ยังบ่ทันออกหลายนะครับผม ป่านี่ถ่ายอีกคราว ยังแห้งอยู่